สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ก้อยจะมานี่เลยค่ะ ลองชิมถั่วปากอ้าของโก๋แก่ค่ะ ถั่วปากอ้าตัวนี้เลย ราคา สิบ บาทนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยแม่ก้อยเลือกมาสองรสชาติ รสชาติแรกเป็นรสชาติซีฟู้ดผัดผงกะหรี่นะคะ ส่วนอีกรสชาติหนึ่งนี่ก็จะเป็นรสกุ้งทรงเครื่องค่ะ เป็นถั่วปากอ้านะคะ เรามาลองชิมไปพร้อมๆกันเลย ปกติแล้วแม่ก้อยก็ทานโก๋แก่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยทานถั่วปากอ้าของโก๋แก่เลยก็เลยไปลองซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคาห่อละ สิบ บาทปริมาณ สี่สิบ กรัมค่ะ นี่เลยค่ะ ภายในนะคะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆค่ะ นี่นี่นี่เนาะ ส่วนรสซีฟู้ดผัดผงกะหรี่ก็จะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นซีฟู้ดเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> ได้กลิ่นปูด้วย เออ มันเหมือนมีความเป็นปูด้วยนะ ส่วนตัวนี้เป็นรสกุ้งทรงเครื่อง อันนี้ก็จะกลิ่นเหมือนข้าวเกรียบกุ้งจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอทดลองชิมตัวนี้ก่อนนะคะ ถั่วปากอ้ารสทะเลผัดผงกะหรี่ ได้รสชาติ หอมปูอ่ะ หอมแบบ จริงๆรสชาติเหมือนปูผัดผงกะหรี่เลยนะคะ จริง เขาบอกซีฟู้ดผัดผงกะหรี่แต่ว่า มีกลิ่นรสชาติของผงกะหรี่ตีขึ้นมาเลย กรอบหอม รสชาติเข้มข้น <laughs> ส่วนต่อไปเป็นรสกุ้งทรงเครื่อง สิบบาทสิบบาท เขาก็จะมีความเหมือนข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ อืม อร่อย จริงๆก็อร่อยทั้งสองรสเลยค่ะ อร่อยทั้งสองรสเลยนะ แต่ว่าถ้าให้แม่ก้อยเลือกนะคะ วันนี้ระหว่าง เอ่อถั่วปากอ้ารสซีฟู้ดผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็ทรงรสกุ้งทรงเครื่องนะคะสองรสชาตินี้แม่ก้อยขอเลือกเป็นนี่เลยรสซีฟู้ดผัดผงกะหรี่ค่ะ เพราะว่ามันให้ความเป็นปูเยอะ เข้มข้นอะจริงอร่อย สำหรับใครนะคะที่ทานแล้วก็ลองดูว่าเอ่อเป็นเป็นทีมไหนนะคะ เป็นผัดผงกะหรี่หรือว่าเป็นกุ้งทรงเครื่องนะคะ ถ้าใครชอบเหมือนแม่ก้อยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วก็ใครนะคะที่เห็นต่างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ ว่าใครอยู่ทีมไหน ส่วนอยากให้แม่ก้อยรีวิว หรือว่าลองชิมอะไรนั้นก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ก้อยหามาได้แม่ก้อยก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ